Something at the pillar cover shop. Please come to the information center and pick it up. Thank you.
แต่แต่โถแต่โถสะอาด
ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ คำหนึ่งได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
นายนี่เดินไม่ได้ตึกถึงที่อันนี้
ไม่เห็นหน้า
เขาไม่ได้เล่เลย
เชียงใหม่เชียงใหม่ โอเค ไปเดินต่อเดินไปนู่น ดนตรีคนตาบอด
จำไม่ได้เลย เราเลิกกันแล้ว มันจบไปแล้ว เรื่องเธอกับฉัน ละเมอหรือเปล่า ถึงได้โทรหากัน หรือว่าอย่างนั้นเธอ ฉัน
กลายเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ ที่ได้ทำหน้าที่รักษาพระศาสนาไว้
เจ้าลูกค้าที่ไปซื้อที่คาดผมที่บอกนะซึ่งร้านอยู่แถวหน้าร้านบัวลายสินะเจ้า แม่ค้าได้ใส่ของที่คุณไปหมดครบนะคะกรุณากลับมาที่ร้านมารับของที่ไปครบนะเจ้า ลูกค้าที่ไปซื้อที่คาดผม
ถ้าสมมติว่าถ้าเรียนที่มอชมันก็จะเป็น
แถวหน้าร้านบัวลายสินะคะ แม่ค้าใส่สินค้าที่คุณไปในถุงครบเจ้ากรุณากลับมารับของที่ครบเลยค่ะ ลูกค้าที่ไปซื้อที่คาดผมที่ใส่แล้วไม่หัก ที่อยู่แถวหน้าร้านบัวลายสินะคะคือแม่ค้าเขาใส่สินค้าให้คุณในถุงไปครบแล้วค่ะกรุณากลับมารับ
นี่รถกาแฟ สวยไหมสวยไหม นอกนอนนอกห้าร้อย
ทำบุญด้วยกันได้นะครับจากกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อนสังคมนะครับ ด้วยนะคะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันวิสาขบูชา วันมหาฤกษ์ ทางวัดก็ได้เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างอุโบสถเงินหลังแรกของโลกเพื่อฝากถึงแก่แผ่นดินล้านนา ถวายไว้ ในบวรพระพุทธศาสนา เทิดไท้องค์ราชันรัชกาลที่เก้า
ถือถือไว้เลย ถ่ายต้องกด ใกล้ๆ
ใกล้ๆหนูเตี้ยหนูจะเห็นพี่ไม่ได้หน้าอกอ่ะ
อยู่ที่วัด
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ศรีสุพรรณ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อุโบสถเงิน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ในวโรกาสวันมหามงคล
เข้าไปดูข้างใน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดนิโคธาราม จังหวัดน่าน ในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทางวัดศรีสุพรรณได้ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล งานบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถเงิน ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาต ถวายพระพุทธปาฏิหาริย์หรือพระเจ้าเจ็ดตื้อ พระประธานอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณองค์จำลอง ถวายพระพิฆเนศเนื้อเงินบริสุทธิ์ และขอพระราชทานเจิมใบโพเงินเพื่อหลอมสร้างพระอุโบสถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
กล้องเล็กว่ะไม่เหมือนตัวเก่า
เดี๋ยวนะ
ตัวเก่า
กุมารี ทรงเจิมใบโพเงิน
ไม่ค่อยอยากจะถ่าย
ก่อนเสด็จกลับทรงพระกรุณาพระราชดำรัสว่า
อย่าเหยียบซ้ายนะ
ลวดลายมีมานานแล้ว จึงก่อให้เกิดศูนย์ศึกษาศิลปะไทยโบราณ
และนี่ก็คือ
สลากสิบหมู่
อุโบสถ
อ่ะ
ล้านนาวัดศรีสุพรรณ
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเป็น
เงิน
ขึ้น
สีม่วงนี่นะ
อุโบสถเงิน
อ้าวเมื่อกี้
ของวัดศรีสุพรรณ
เมื่อกี้เห็นเป็นสีม่วงนะ
วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชุมชนวัดศรีสุพรรณได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ห้ามเข้าห้ามเข้า ห้ามผู้หญิงเข้า
วันที่สิบแปด เมษายน
นั่ง
พุทธศักราช
ว่างๆนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฝ้ารับเสด็จ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในการพระราชพิธีทรงบรรจุพระมิ่งขวัญพระพิฆเนศ บรมครูแห่งความสำเร็จ ณ ลานพระแท่นพระฐานครูหลวง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์